สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ ในที่สุด
ครับ ปืนก็มาแล้วพุ่นน่ะ
ในที่สุดก็คือเนาะ เฮาก็ตั้งเวทีได้ส่วนหนึ่งแล้ว ก็คือนี่พี่น้อง โอ้ย ไม่อยากได้ยินเช่นนี้เลย ตั้งได้ประมาณสัก 30-40% แหละพี่น้อง ผมก็คือ
ยังไงมันก็เจ็บทั้งสองฝ่าย เจ้าภาพก็เจ็บ ก็ต้องเสียค่ามัดจำฟรี 30,000
พี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นประกาศแล้ว
เมือ เมือ เมือ
อันนี้มันว่ากันไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องระดับประเทศ งดยาวนะครับ 15 วัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่มีการแสดง แจ้งข่าวให้พวกเราได้ทราบกันทุกท่านนะครับ ญาติพี่น้องจะเดินทางมาดูหมอลำก็งดไว้ก่อน แต่กฐินเราก็แห่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ น่าเสียดายเนาะ หมอลำเขาก็เสียดาย เขาอยากจะมาโชว์ เราก็เสียดายเงิน <laughs> ก็ต้องเสียค่ามัดจำไป อันนี้มันตามนโยบาย โอเคครับ ขอให้รับทราบกันเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
15 มื้อ 15 มื้อ มาเล่นหลัง 15 บ่ได้บ่ มาเล่นหลัง 15 มื้อก็ได้อยู่เด้ นี่พี่น้อง ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ กรุงเทพฯ เดือนธันวาพุ้นแหม
มาแล้วก็ไม่ให้มีการแสดงการรื่นเริง
เดือนธันวาพุ้น เฮาเดือนหน้า เดือนธันวาพุ้น กินบ่ลงเลยครับ กินบ่ลงเลยครับ แขนแอกเลยไหม
ครับ
ประมาณ 15 มื้อครับ
พักเบรก พักเบรก เขาไม่กองมือหรอก
โอ้ย ทั้งพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นอุตส่าห์มาให้กำลังใจพี่น้อง บ่ได้เรียนแล้วครับเอ้ย
อันนี้ ก็เอาไอ้นี่มา อันนี้เอาไปฝากลูกสาว
โอ้ให้ลูกสาวเนาะ
อันนี้ลูกสาวแต่อันนี้เอา
อันนี้กระปุ้น
ขอบคุณครับคุณอุตส่าห์มาให้กำลังใจเฮาพี่น้อง
มาจากงานกฐิน
ครับ
จากอำนาจ มาธุระไอ้งานกฐิน
แต่ลำมื้อคืนนี้พอดีเนาะ
รู้ตนทีมงานพี่น้องเอาก็ว่ากันไปแหละ
ก็รุ่นอยู่เด้เพราะว่าครม.ประชุมตอน4 โมง
ครับ
รุ่นอยู่
มาเห็นมาตั้งเวทีใดนั่นล่ะก็เลยพากันมา
ครับ พี่น้องก็ตามนี้นะครับ
การแสดงของนะหมอลำ
ที่ตน
นะ
มาบักไก่
ลำเพลินโชว์
หลัง15ก็เล่นได้อยู่เด้อครับ แม่นหลัง15มื้อก็เล่นได้อยู่ครับ พวกผมที่ตั้งไว้ท้ายนี่ละ นี่พี่น้องให้กำลังใจกัน บอกพ่อเจ้าภาพเนี่ยเขาตั้งไว้ที่ไปถ่าได้อยู่หลัง15นั่น <laughs> ตั้งไปที่15มื้อก็ได้ดอก มื้อ16จะมาเล่น พี่น้องครับส่วนอาจารย์ปืดกับเพิ่งมาจอดรถยังบ่ทันอุ่นเลยครับ อาจารย์ปืดเพิ่งมาจอดรถครับเครื่องยังบ่ทันหายเย็นเลยพี่น้องหายร้อนเลยก็ได้ยินน้ำกันล่ะครับ
เหลือ10 โลมันในกลุ่มบอกว่ายกเลิก
เอาตามนั้นเลยพี่น้องเอ้ยจังไดล่ะผมก็โอ้ย เนาะ
สวมไหม คนไหนไม่สวมเอามาคืน
นี่พี่น้องทีมงานเฮาก็
นะไม่ได้สวมเอามาคืนจะให้คนที่เขาอยากสวม นะครับนะเสื้อ นะ80 ตัว นะครับ ท่านที่ไม่ได้ก็อย่าเสียใจ นะครับเพราะว่าของมีจำนวนจำกัด นะให้ท่านได้ลงชื่อ
ต้องหยุดเลยครับพี่น้อง
นะเช็คลงชื่อไปแล้วก็มี 80 ท่านได้ลงชื่อนะครับ นะก็ถ้าพลาดอย่างไรนะก็ต้องกราบขออภัยนะทางคณะกรรมการของเรานะได้เช็คชื่อไปแล้วนะบางท่านลงชื่อไม่ได้ ก็มาถามว่าทำไมทำไม่ได้ ก็ผมบอกว่า เดี๋ยวจะหามาให้ ไว้โอกาสหน้านะครับวันนี้คงไม่ทันนะไว้เป็นโอกาสหน้านะครับรอทางเจเนชั่นคงจะออกนะที่เนี่ยปีนี้ก็ชุดนี้ก็ของปีนะ85เดี๋ยวก็86ก็มีนะครับนะมีเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับ รวมทุกคนนะครับ ผมเพื่อทุกคน เดี๋ยวอีก 20 นาทีเราก็จะ
พู้นแหล้ว ตั้งไว้แม่ 15 มื้อพู้นแหละ 16 ก็เล่นต่อ แต่เพิ่นเลื่อนมาเล่น <laughs> ก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮากะ โอ้ พัก พัก พักก่อนแหละจั่งเก็บ
รถแห่เขาเล่นบ่น่ะ
เขาเจ้าก็สิแห่ของเจ้าปกติอยู่กฐินน่ะ ปลาหว่านแห หว่านแหมานี่
ขยับรถมาหน่อย
ตอนนี้กำลังตั้งได้ประมาณสัก 30-40% แล้วพี่น้อง จั่งใดล่ะเนาะ เมื่อวันออก
นะครับ ท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ รับประทานอาหารนะ
นี่ครับพี่น้อง
ไม่มีอาหารที่จะบริการตอนแห่นะครับนะ ตอนนี้ก็อยากจะให้พี่น้องเราเขาได้รับประทานอาหารนะ รับประทานอาหารนะ เอาผู้ใหญ่เอารถมาเลยใส่ต้นนะ เอามาเลย เอาพาอยู่
เอาพี่น้องครับ ให้กำลังใจทีมงานเนาะพี่น้อง เบื้องหลังเฮาสิได้เก็บของกลับบ้านพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฟังไปพี่น้อง ทิศทางเนาะ อีก 15 วันข้างหน้า เราจะไปยังไงทิศทางไหนก็โปรดติดตามพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ให้กำลังใจทีมงานเบื้องหลังนะพี่น้อง พวกผมก็ทำเต็มที่แล้วเนาะ เจ้าภาพก็ทำเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ย มันก็ไผบ่อยากให้เกิดนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็ตามนั้นพี่น้อง ตาม ครม. ตาม เพราะว่าเฮาก็เศร้าโศกเสียใจพี่น้อง เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง เป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะพี่น้องเด้อ
นะครับ ขอนะ เกียรติรัตน์จากเกวินอยู่ไหนครับ คุณเกวิน
เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
คุณเกวินนะครับ